สวัสดีครับวันนี้นะครับ koi2u นะครับ มาส่งงานนะครับแปดริ้วนะครับ บ้านคุณบอมนะครับ บ่อนี้นะครับ สมัยตอนแรกเนี่ยเป็นขุดเป็น เลนเลยนะครับ ผมแล้วก็ดินสไลด์บ่อยมากเลยนะครับ ตอนนั้นกว่าจะสร้างกันเสร็จนะครับ ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เสร็จออกมานะครับจำกันไม่ได้เลยนะครับ จากเดิมนะครับ ก่อนสร้างนี่ เอาเป็นว่าดินมันสไลด์จนดูไม่จืดเลยแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย เป็นไงครับ สวยมากเลยนะครับ ของเราเนี่ยดีไซน์ไว้ให้น้ำไหลเข้าบ้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีน้ำ ออกตรงนี้ปุ๊บมีม่านออกซิเจน ดันไปนะครับ แล้วก็คุณบอมอยากได้น้ำตกนะครับ ตรงนี้เราก็ ทำน้ำตกไว้แล้วก็คุณบอมเนี่ยก็กุเพิ่มมาตรงบริเวณนี้นะครับ ปิดด้วยหินอ่อนนะครับ สีขาวนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ ในตรงนี้ก็มีฝาปิดอีกทีหนึ่งนะครับ เวลามองจากมุมนี้เนี่ย สวยมากนะทำให้บ้านเนี่ยดูมีพื้นที่กว้างขึ้นเยอะเลยนะครับ จากเดิมเนี่ย ตรงนี้เนี่ยประมาณแค่2.50 เมตรนะครับ แต่เวลาทำออกมาเนี่ยอันนี้ต้องชมเจ้าของบ้านนะครับ ดีไซน์ เก่งมากนะครับทำให้บ้านดูมี มุมนะครับ สวยงามมากนะครับ ตรงนี้ระยะแค่2.50 เมตรนะครับ แต่เวลาเรามองเนี่ยสวยนะฮะ ด้านในตรงนี้ก็ ทำเป็น หลังคาขึ้นมานะครับ แล้วก็อุด้วยไม้ระแนงนะครับ แล้วก็เลือกสีไม้กับสีพื้นสีข้างบ้านนี่แมทกันนะครับ มองแล้วสบายตาอันนี้ คุณบอมเป็นคนเลือกทั้งหมดนะครับ เห็นไหมตรงนี้ก็จะมีไฟ LED ติดขอบบ่อหมดเลยนะครับ ติดขอบบ่อหมดเลย เวลากลางคืนเนี่ย ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วมันก็จะมีออร่าออกมานะครับ มีออร่าออกมาตรงขอบบ่อนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูระบบกรองกันนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบ skimmer นะครับ มีหน้าที่คอยดึงผิวหน้าน้ำเข้าสู่ระบบบ่อกรองนะครับ ที่ไหลจากหน้าบ้านมานะครับ นี่นะ ไหลจากหน้าบ้านมาปึ๊บเข้ามา อันนี้ผมดีไซน์ไว้นะครับ ให้น้ำตกตรงนี้นะครับ มาน้ำตกนี้ทำงานแยกกับตัวระบบกรองนะครับ ของใครของมันนะครับ จะทำงานกันกี่โมงก็แล้วแต่ม่านน้ำตกเลยนะครับ เราตั้งได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าช่องสะดือบ่อนะครับ ที่เห็นท่อเสียบๆไว้เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าท่อชักน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ สาเหตุที่ทำไว้รวมกันไม่แยกช่องเนี่ยเพราะว่าเนื้อที่ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับ เราก็เลยดีไซน์ให้ ช่องท่อรวมกับช่องสะดืออยู่ตรงนี้แล้วก็ข้ามไป นี่ก็จะเป็นระบบพวกแปรงทู่นะครับ เอาไว้ดัก เศษขี้ปลานะครับ แล้วก็จะมี ออกซิเจนเนี่ยเห็นไหมฮะสองช่องเนี่ยใส่ filter mat สองช่องนะครับ filter mat หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีออกซิเจนตีเลี้ยงจุลินทรีย์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องปั๊มน้ำแล้วก็มีชุด UV นะครับ นอกจากนี้นะครับ ผมก็ดีไซน์ไว้สำหรับให้มี ระบบฉีดล้างนะครับ เพื่อ คอยอำนวยความสะดวกตอนเวลาเราล้างระบบกรองนะครับ นี่นะครับ มีนายแบบเข้ามาสาธิตให้ดูนะครับ นี่นะเวลาเราจะล้างกรองเนี่ยเรามี อีกชุดหนึ่งสำหรับฉีดล้างเห็นไหมครับนี่น้ำพุ่งออกมาแล้ว เราก็เพียงแค่บล็อกสะดือบ่อบล็อกสะดือเสร็จปิดปั๊มทุกอย่างเปิดปั๊มฉีดล้าง ตรงนี้ผมจะมีปั๊มไดโว standby อยู่เห็นไหมครับตรงนี้เปิดวาล์วปุ๊บมันดูดทิ้งท่อระบายน้ำเลย น้ำตรงนี้มันยุบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จไหมครับพอยุบไปเนี่ย แล้วเราก็มาฉีดล้าง ตรงนี้ พอยุบไปเสร็จใช่ไหมครับน้ำจากทุกช่องเนี่ยมันจะแห้งแห้งลงจนเหลือแต่ขี้เลนละเราก็จะมาเปิดปั๊มตรงนี้ปุ๊บ สำหรับฉีดล้างตัวนี้มันก็จะซะล้างสิ่งสกปรกเนี่ย ออกลงไปข้างล่าง มุดเข้ามาผ่านท่อที่เราฝังไว้มาโผล่ที่ช่องนี้ดูดทิ้งออกไปเราก็จะไล่ทีละช่องทีละช่องแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสะอาดเกลี้ยงเกลาเสร็จปุ๊บเราก็ชักสะดือที่เราบล็อกจากบ่อใหญ่ไว้ ออกมาแล้วก็เติมน้ำน้ำเต็มระบบใช้เวลาแค่20 นาทีก็เสร็จนะครับ นี่นะครับระบบง่ายๆของ koi2u นะครับ สวยมากฮะ นี่นะครับ จำภาพเดิมๆก่อนที่เราสร้างไม่ได้เลยนะครับนี่ตอนเสร็จ ต้องชมเจ้าของนะครับดีไซน์สวยมากนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสร้างบ่อนะครับติดต่อได้นะครับ Line ID @koi2u นะครับ KOI เลข2ตัว U มีเครื่องหมายแอดนำหน้านะครับ 0865455434 เบอร์ติดต่อนะครับ ดูม่านน้ำตกนะครับ เสียงนี่ก็คือนุ่มๆเงียบๆนะครับไม่ดังมากนะครับ น้ำก็ไหลมานะครับ